หนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดยโสธร ลาบยโส เมนูขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรที่แพร่หลายไปทั่วประเทศ เพียงแค่เห็นป้ายตัวอักษรสีแดงบนพื้นสีขาว เราก็รู้สึกได้ถึงความแซ่บนัว เข้มข้นของลาบยโสที่ติดใจคนทั้งประเทศ โดยในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านมาที่ร้านลาบยโสที่เป็นเจ้าเก่าดั้งเดิม อยู่คู่ชาวยโสธรมานานหลายสิบปี จะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันที่ร้านลาบป๋าหมอนซกเล็กค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนภัยธงชัย เป็นทายาทรุ่นที่สองของป๋าหมอนซกเล็ก
ขั้นตอนการปรุงก็ไม่ยุ่งยาก เริ่มจากลวกเนื้อ โดยซอยเนื้อวัวเป็นชิ้นๆ ต้มน้ำ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รอจนน้ำเดือด และมีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพร ลวกเนื้อวัวให้สุกพอประมาณ ถ้าสุกมากไปเนื้อจะแข็ง ปรุงรสบ่แซ่บเด้อ จากนั้นเทลงในภาชนะ เติมน้ำที่ใช้ลวกเนื้อลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยดีวัว น้ำปลา ต้นหอมซอย หอมแดงซอย ต้นหอมใบเลื่อยซอย พริกป่น ข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อ คนๆๆ แล้วก็ซิมเบิง เสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟลาบยโสแล้วค่ะ นอกจากนี้ป๋าหมอนซกเล็กยังมีเมนูขึ้นชื่อ อีกหลายเมนู เช่น น้ำตกเนื้อ ซกเล็ก ก้อยมะนาว รสชาติจัดจ้านไม่แพ้ลาบยโส โดยฝีมือการปรุงจากทายาทรุ่นสอง ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของป๋าหมอน
ท่านที่มาถึงจังหวัดยโสธร หากท่านยังไม่มาชิมลาบยโสร้านป๋าหมอนซกเล็ก แสดงว่าท่านยังมาไม่ถึงเรียนเชิญได้นะครับ ร้านลาบป๋าหมอนซกเล็กครับ